สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ มาตามคุณแม่วันที่สิบแปดเนาะค่ะ
แม่น
คุณแม่ว่าฝันแล้วฝันได้จักมือคุณแม่
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเนาะค่ะฝันแนวไรนอ
ฝันว่าเขาเฮ็ดทางเฮ็ดทางคนไปเบิ่งรถเขาหลายหลายบัดนี้รถแล่นมารถแล่นมารถมันนี่อันเขามาเหยียบเหยียบถือคนเดียว
อืม โอ้
เหยียบคนเดียว คนมีหลายคนอยู่หังก็เหยียบ
อืม
ก็เลยพาเขาก็พากันไปซองเบิงซองเบิงนั่นขาหมอนั่นมันโตมันขาดออกอะนะโตมันขาดออกขานั่นไปไกลบันไดสามขันกันยังว่า
ค่ะ อืมขานี่
เห็นแต่ขาขา
เห็นแต่ขาตัวขาดออกนี่ไปไกลบันไดสามขั้น
แม่น
โอ้อืม
สองสามแล้วให้สี่ให้สองสามเลขนั่น
อืมค่ะ เดี๋ยวขอถามรายละเอียดในความฝันก่อนเนาะคุณแม่
ค่ะ
ในความฝันนี่รถมาจากคัน
มันมาหลายอยู่แต่ว่ามันจอดมันบ่กล้าแล่นมันก็จอดไปเบิดสุคันจอดเต็มทางเลย
อืมแต่ว่ามีคันเดียวแลนมีคันเดียวแลน
มีคันเดียวแล่นมันเพราะว่าคันนั้นมันเหยียบแล้วกับคันอื่นก็บ่หันมาย่านมันเหยียบหมอนั่นอีกก็เลยืจอดไว้เบิด
อ ม ค่ะ
แต่ว่าบ่ฮู้บ่ฮู้เลขเขาแล้ว
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
บ่ฮู้เลข ผู้ชายนุ่งหอดผ้ายีนมันนุ่งผ้ายีนยังว่าผ้ายีนมันขามันก็กายบันไดเขาสามขัน
อืมบาดนี้เลขทะเบียนรถเห็นบ่
บ่เห็น
บ่เห็นเนาะค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นรถกรมทางนะพวกกรมทาง
อืมค่ะ
เพิ่นไปเบิ่งล่ะวะรถบักคนบักหลายคนหนึ่งได้จะเหยียบคนเดียวตัววะ
อืม บาดนี้บันไดเรือนเขานี่
คน
เรือนเรือนหลังนั้นรู้จักบ่
ในบ้านเฮานี่แหล้วแต่ว่าบ่ฮู้บ้านเลขที่เขาเจ้า
บ่รู้บ้านเลขที่เขาเจ้าโอ้
แม่นมันแต่ว่ามันกลายสามขันแต่ว่าบ่มีราวบันไดขึ้นได้จับขึ้นได้แต่ว่ามีแต่ขันบันไดซื่อๆขาสองข้างนั่นก็เป็นกายบันไดเขาสามขัน
อืม ค่ะ
พาดขึ้นเลยนะนะ
อืมรถนี่เป็นรถหยังบัดนี้
รถเกตทาง
รถเกียร์ทางมีจักล้อคุณแม่
ห่วยหกล้อพู้นแหล้ว
ประมาณหกล้อเอาเท่าท่านผู้ชมรู้เนาะค่ะว่ามีจักล้อก็ตีเอาเนาะค่ะแต่ว่าแอดก็บ่รู้ว่ามีจักล้อเนาะค่ะ
ค่ะ เอาแต่แม่ฝันแม่ยัง <laughs> แม่ยังบ่ฮู้ว่ามันจักล้อมันสิไปหกล้อพุ่นตัวคิดว่า
บ่ได้ไปนับล้อจักเทื่อค่ะ อืม แต่ว่าเป็นผู้ชายเนาะ
เป็นผู้ชายวันนี้ก็เลยไปเบิ่งอู้หัวมันก็บ่มีอันโตมันก็บ่มีเด้อว่ามันขาดออกว่าเว้าเว้าให้หมู่ฟังนะ
ค่ะ เห็นเลือดบ่บัดนี้
เลือดก็มีแต่ว่าในโตมันนี่มันก็ขาดอยู่อยู่ในทางนะช่วงโตมันนี่แต่ว่าอันนี้มันขึ้นไปบ้านเขาก็อยู่ฝั่งนั้นขามันก็ไปกายโตมันอยู่ทางโตมันขาดออก
โอ้ อืม ค่ะ อืม เป็นตาย้านเนาะความฝัน
แม่น
อืม มันจั่งใดต่อบัดนี้ในความฝัน
ก็เลยว่า ก็เลยว่าอู้ยังได้จังอันขาดขาดขาดแน่แต่ขาดก็กายไว้ตัวเพิ่นว่าก็ผู้ใดก็บ่ทันมาเบิ่งแล้วเจ้าของไปจองเบิ่งกับหมู่น่ะหมู่ก็เลยว่าหมู่ก็ย้านเพิ่นว่าย้านย้านเนาะเพราะว่ามันเป็นแนวนี้เพิ่นว่าอุบัติเหตุได้นี่เพิ่นว่าผู้ใดเขาก็บ่เหยียบเพิ่นว่าคนนั่งกินข้าวแซ่บก็ยังบ่เหยียบ
อืม โอ้ แต่ไปเหยียบไปเหยียบผู้นั้น
มันก็เหยียบหมอเดียว เหยียบหมอเดียวครับ
อืม
กระเด็นไปกายอันนี้ไหวกายบันไดเขาสามขัน
ค่ะ
แต่ว่าล่าวบันไดก็บ่มีขึ้นแต่ว่ามีแต่ขันบันได
อืม ค่ะ
มันก็หลาย
แนวทางนี่ คุณแม่คิดว่าเป็นเลขตัวใดบัดนี้
สองสามเพราะว่าขาสองข้างไปไกลไว้
คุณแม่ให้สองสาม สิบ่มีศูนย์นำบ่
ศูนย์กับสี่ศูนย์สองแหละศูนย์สองสามดี
เอาศูนย์สองสามแม่นบ่เพราะว่าคนนี่ได้ตุยไปแล้วไง
แม่น ตายแล้วเสียชีวิตแล้ว
เนาะ ค่ะคนได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
แต่ว่าขานั่นไปไกลอยู่
อืม
ตัดช่วงเคิงเลยช่วงเคิงเลยก็ไปไกลปุ๊บ
ค่ะ ถ้าเลขสามตัวคุณแม่ให้ศูนย์สองสาม
แม่น
แต่ว่าตัดเลนเอาเนาะบาดนี้สองตัวตัดกับหมุนเอา
แม่น
บ้านเลขที่นี่บ่ฮู้แม่นบ่
บ่ฮู้เพราะว่าเป็นบ้านเฮาบ้านเฮานี่ล่ะเพราะ
อืม สามารถตามข้อมูลได้บ่คุณแม่
ฮะ
ถ้าไปตามข้อมูลนี่ตามได้บ่ตามบ้านเลขที่เพิ่นนี่ได้บ่
บ่ไปบ่ไปตามแล้วแต่ว่าสิแวะเบิ่งอยู่มื้อนี้แต่ว่าพ่อใหญ่ว่าบ่บ่ต้องแวะดอก
อืม อ่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดไปตามข้อมูลให้เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ เดี๋ยวสาวนิ้งไปตามให้เนาะค่ะ ว่าบ้านเลขที่หลังนี้เนาะค่ะ บ้านเลขที่เท่าใดเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้เทื่อเพิ่นอยากได้เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ข้อมูลจังสิได้ตรงกับความฝันเนาะ
ก็บ่ฮู้ว่าบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดบ้านเลขที่พ่อใหญ่นี่ล่ะพ่อใหญ่ในบ้านเฮานี่ล่ะคนในบ้านเฮาอยู่ฝั่งนั้น
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ขากระเด็นไปไกลเลยคือบ้านหลังเก่าน่ะนะเป็น
อืม
เป็นบ้านสองชั้นเนี่ยบันไดขึ้นไปบ่มีราวค่ะ
ค่ะ อืม
บ้านนี้กระเด็นจังได๋เหยียบมาจังได๋จึงกระเด็นไกลบันไดเขาสามขั้น้ขานะ
โอ ค่ะ
ก็ศูนย์สองสามซั่นตัวเลย
ค่ะ เลขสามตัวคุณแม่ให้ศูนย์สองสามเนาะ
แม่น
นอกเหนือจากนั้นตัดกับหมุนเอาก็อย่าลืมสองสามสามสองเนาะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ว่าอาจสิมาตัวเก่าแม่นบ่คะอาจสิมาตัวเก่าเพราะว่าคุณแม่ว่ามันเป็นบ้านหลังเก่าแม่นบ่อืมบ้านหลังเก่าบ้านโบราณค่ะบ่แน่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าสองสามสามสองนี่ก็ออกดูเนาะคุณแม่เนาะ
บ้านหลังเก่าบ้านโบราณน่ะนะ ค่ะ
ค่ะบ่แน่อาจสิมาตัวเก่าคือเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าข้อมูลบ้านเลขที่เนาะค่ะเดี๋ยวแอดไปตามให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเพราะว่าไปกระเด็นข้างอยู่บ้านเขาเจ้าเนาะค่ะ
ค่ะ ทางอยู่บ้านเขา
ค่ะเสียชีวิตนี่อยู่หน้าบ้านเลยบ่คุณแม่
หน้าบันไดนั่นแหล้วกะกะโตนั่นโตนั่นตกลงมาตกลงมาขายังว่าไปกระเด็นข้างบันไดเขายังว่า
หน้าบันไดเฮือนเลย อืม
บันไดเขาอยู่ฝั่งทางนั้น
ข้างอยู่ข้างข้างหนทางเลย
แม่นเฮือนเขาสิลงมานั่นก็มีบันไดบันไดอยู่ฝั่งทางพุ่น
อืมค่ะ ค่ะ
อยู่อยู่ฝั่งทางแต่ว่าโตมันขามันจังไดจังไปกระเด็นใส่อันเขา
อืม
บันไดเขาไปไกลอยู่สามขัน
ค่ะบ่แน่อาจสิมาบ้านเลขที่นำก็ได้ก็บ่แน่เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปตามให้เนาะค่ะ แนวทางของคุณแม่ให้มาชัดเจนค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณแม่ในงวดนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
งวดว่างหันหลุดไปงวดเดียวเนาะคุณแม่เนาะงวดว่างหันหลุดจากที่เขามาทั้งเบิดห้างวดเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ แม่น
งวดที่หกมาหลุดค่ะท่านผู้ชมบ่เป็นหยังค่ะ ถ้าหลุดแล้วปุ๊บเลขมาเข้าเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ถ้าหลุดไปแล้วปุ๊บงวดนี้ค่ะ มีสิทธิ์ลุ้นค่ะท่านผู้ชม คิดว่าน่าจะมางวดนี้เนาะค่ะงวดของหันรุดไปแล้วค่ะ
รุดแล้ว
ค่ะ สถิติก็คือแปดงวดซ้อนเนาะคุณแม่เนาะแปดงวดซ้อนค่ะงวดวังหันก็มา
แม่น
หางวดซ้อนค่ะหางวดซ้อนแล้วมารุดงวดที่หกเนาะค่ะอ่ะงวดนี้ขอให้มาอีกเนาะคุณแม่เนาะ
หางวด หางวด งวดหกก็รุด ค่ะ
ค่ะขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับแม่ค่ำสุขูสุคนค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
ค่ะ บ่มีหยังแล้วมีแค่นี้ล่ะขอให้โชคๆมันๆแม่ก็รุดคือกันเอาว่าหันบ่บ่ได้เลยบ่ได้จักบาท
ค่ะ ค่ะบ่เป็นหยังเนาะคุณแม่มีเขามีรุดเป็นธรรมดาค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะขอบคุณแม่ค่ำได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของแม่ค่ำในงวดนี้เนาะค่ะแม่ค่ำนี่ฝันสั่นๆเพิ่นว่า
อ่า ค่ะ
ฝันเห็นรถเขาเฮ็ดทางเพิ่นว่าค่ะรถ เฮ็ดทางนี่ละเพิ่นว่าคันใหญ่ๆเพิ่นว่า เขาพากันเฮ็ดทางแล้วไปเหยียบคนเพิ่นว่าค่ะในความฝันเหยียบผู้ชายผู้หนึ่งเนาะค่ะเหยียบส่วน แอวขึ้นไปเทิงๆเพิ่นว่าแต่ว่าส่วนแอวลงมาทางขานี่กระเด็นขาดออกเลยเพิ่นว่าค่ะขาดออกแล้วขาไปพาดบันไดอยู่เฮือนขาเจ้าเพิ่นว่าค่ะเฮือนหลังนั้นก็ฮู้จักอยู่เพิ่นว่าค่ะเป็นเฮือนคนในหมู่บ้านนี่ละเพิ่นว่าแต่ว่าขาผู้ชายคนที่ถูกเหยียบเนาะค่ะขาสองขานี่ไปพาดอยู่ขั้นใดขั้นที่สามเพิ่นว่าค่ะ ไปพาดสามขั้นขั้นที่สามเพิ่นว่า อยู่เฮือนเขาเจ้าเลยเพิ่นว่าฝันแปลกๆเพิ่นว่า ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ แม่ค่ำให้แนวทางมาศูนย์ สอง สามเนาะค่ะศูนย์นี่ตีมาจากคนที่เสียชีวิตไปแล้วตีเป็นศูนย์เพิ่นว่าค่ะ สองนี่ตีมาจากขาสองขาเพิ่นว่า สามนี่ตีมาจากบันไดสามขั้นเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยจับรวมกันเป็นศูนย์ สอง สามเนาะค่ะเน้นๆให้เลยเพิ่นว่ามักแห้งก็คือสอง สามเพิ่นว่าตีจากฝันเพิ่นว่า ขาสองข้างและบันไดสามขั้นเพิ่นว่าค่ะเอามารวมกันเป็นสองสามเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่หลังที่คุณแม่ฝันเกี่ยวเนาะค่ะฝันว่า คนเสียชีวิตนี่ ขาขาดไปผาดอยู่บันไดบ้านเพิ่นเนาะค่ะ บ้านเลขที่สองหนึ่งหมู่หนึ่งเนาะค่ะถ้าจับใส่กันก็สิเป็น สองหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะเป็นบ้านเลขที่จับร่วมกันเนาะค่ะสองหนึ่งหนึ่งเลขสามตัวเป็นแนวทางของแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ